ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนครับ ยามเช้าก่อนตีห้านะครับ ก็นำมาดู บรรยากาศรอบๆนี่นะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนี่เป็น ซุ้มประตูวัดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตศาลปู่ตานะครับ เห็นไหมครับศาลปู่ตา อันนี้ทางไปบ้านนะครับ ขออนุญาตศาลปู่ตาขออนุญาตท่านถ่ายทำนะครับอันนี้ศาลเก่านะครับผม ไม่รู้พี่น้องเห็นหรือเปล่านะครับศาลปู่ตา ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ นี่ครับศาล เห็นไหมครับศาลปู่ตา นี่กำแพงวัดนะครับค่ำคืน จะมีต้นต้นมะขามใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ต้นมะขามใหญ่แล้วก็มีศาล ศาลปู่ตาอยู่นะครับ ช่วงเช้ามืดนะครับ มันอากาศมันก็ เงียบเหงานะครับ อันนี้ศาลปู่ตาแล้วก็มีแสงไฟนิดหน่อยนะครับ แสงไฟจาก ถนนนี่ครับ เห็นไหมครับ ศาลปู่ตา อันที่หมู่บ้านเคารพกราบไหว้นะครับ ก็จะเป็นศาลปู่ตา ต้นมะขามใหญ่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ศาลปู่ตาแล้วก็มีต้นต้นมะขามใหญ่นะครับ ต้นมะขามใหญ่ก็จะอยู่ อันนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันกลางคืน บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ ขอติดตาม คลิปตอนต่อไปนะครับ พี่น้อง อันนี้ซุ้มประตูวัดนะครับ ซุ้มประตูวัดทางทิศตะวันตก แล้วก็มีครับขอจบคลิปตรงนี้นะครับผม